เมื่อเจ้าชายสิทธัตถ์มีพระชนมายุได้1 6 0ห0พรรษาพระเจ้าสุโทโธทนะมีรับสั่งให้เสนาอม,มาตย์ให้สร้างปราสาทสามหลังเพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดูพระเจ้าสุโทโธทนะทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวชจึงหาหรือเสนาอม,มาตย์เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา มาอภิเศกสมกรสเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธ,ธัตถะเวลาผ่านไปจวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้29ส่สิพรรษา